อะไรกูเดี๋ยวก็ไม่เปี้ยงเลย
คิมคะความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากวันนั้นที่พูดไป
เอาไม่รักดาราเปี้ยงนะ
มันก็ มันก็เพิ่งไม่กี่วันเองอะนะคะ
คิมจ๋ามองกล้อง
เพิ่งไม่กี่วันเองอะค่ะ ก็ ก็ยังเรื่อย ๆ อยู่อะค่ะ
แล้วมีการพูดคุยกับพี่เจษไหมคะมีการติดต่อกับพี่เจษไหมคะ
มี มีค่ะ ก็ติดต่อกันอยู่ทุกวัน ก็ถามว่าทานข้าวหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็
พอข่าวไปพี่เจษเขามีกังวลไหมคะว่าคนจะมองว่าเราเลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่อะค่ะ ก็เราก็คุยกันไว้แล้วอะค่ะ
ติดต่อนี่คือมาง้อหรือยังไงครับพี่คิม
คะ
ที่ติดต่อมาคือโทรมาง้อหรือยังไง
คงไม่ ไม่ไม่ได้เป็นเชิงง้อ
หรือว่าคุยกันธรรมดา
ไม่รู้อะค่ะ ไม่ คงไม่ ไม่มั้งคะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็เพิ่งเกิดขึ้นอยู่
ความสัมพันธ์มันยังเหมือนเดิมอยู่ไหมอะครับณณตอนนี้
ยังเหมือนเดิมอยู่ไหมอะคะ มันก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า มันก็ถอยออกมาแค่คนละก้าวแค่นั้นน่ะค่ะ แต่ว่าถ้าให้คุยกันเหมือนเดิมมากขนาดนั้นก็ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ในช่วงแบบต่างคนต่างทำงาน แล้วก็หนูเองก็เรียนด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็กำลังจะสอบ
ยังเห็นเรา
ก็เลยแบบว่าเรื่องงานกับเรื่องเรียนก่อน
ค่ะยังเห็นเราขึ้นไอจีมีข้อความอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้สื่อถึงตัวเราเองหรือเปล่าคะ ที่มีรูปดอกไม้อะลูกค่ะแล้วข้อความภาษาอังกฤษอะค่ะล่าสุด
ล่าสุดเลยอ่ะ คิม
คะ
ว่าให้ที่มีคำว่ารัก
เกี่ยวให้กับความรักอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่ามันเป็นแง่ มันเป็นการแบบแง่คิดที่ดีอะค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างที่คิมลงมันจะเป็นบวกเสมออยู่แล้ว
อืม
แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็อาจจะตรงกับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุการณ์
หรือว่าแบบอาจจะอยากบอก บอกแฟนคลับ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันก็ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เคยลงอะไรแบบว่าด่าใคร อะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะ
คิมพอถอยมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วความรู้สึกส่วนตัวของคิมตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ
ความรู้สึกส่วนตัวเหรอคะ
เออฮะ
ค่ะ
ก็ทำงานเรื่อย ๆ อะค่ะ
มัน
ก็
อืม
สบายใจมันดีกว่าตอนที่เรายังยังอยู่
ถือว่าอยู่ได้
คบกันอยู่ไหม
คบกันอยู่ไหม
มันก็ เป็นธรรมชาติของมนุษย์อะค่ะ มันก็อาจจะมีแบบว่า นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็
ไปทำไหน
ก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ไม่ได้ทะเลาะกัน มันก็สบายใจตรงเนี้ยค่ะ
เห็นเห็นหมากบอกว่าแบบพร้อมเคลียร์พี่เจษคิมว่าไงคะแบบว่าหมากตกใจกับเรื่องที่คิมกับ
จริง ๆ แล้วไม่อยากให้เอาพี่หมากเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ เพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่หมาก พี่หมากเขาก็อยู่ส่วนของเขา แล้วมันเป็นเรื่องของคน สอง คน เรื่องของ
ได้ปรึกษาอะไรกับพี่หมากบ้างไหมคะ
ใจ ไม่เลยค่ะ อืม
หลังจากมีข่าวมาไม่ได้คุยกับพี่หมากเลยใช่ไหมพี่หมากมีโทรมาคุยกับเราไหม
ไม่ ไม่อะค่ะ คือ จะคุยกันใน group ร่มมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้คุยกันเรื่องส่วนตัวอะไร ก็แค่คุยทักทายปกติค่ะ แต่ว่าไม่เกี่ยวอะไรกับมือที่สาม
เรารู้กระแสเนาะหมากค่อนข้างโดนหนักเหมือนกัน
โดนหนักเหมือนกันว่าเป็นมือที่สามบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยอยากจะขอว่าอย่าเอาพี่หมากเข้ามาเกี่ยวข้องดีกว่าค่ะ
คิมคะกับพี่เจษกลัวไหมคะว่าห่างแล้วจะห่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะไม่สามารถกลับมาเป็น
ขึ้นอยู่กับพรหมลิขิต
เออเราเชื่อตรงนั้นมากกว่า
อืม ก็ ก็เชื่อค่ะว่าเวลามันอาจจะรักษาอะไรได้อีกเยอะ
อย่างตัวพี่หมากเองเขาก็มองว่าเหมือนแบบเขาเองก็ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเครียดเหมือนกันกับข่าวที่เกิดขึ้นเราจะพูดอะไรถึงพี่เขาไหมคะ
อืม หมายถึงใครนะคะ?
พี่หมากอะค่ะครั้งที่แล้วเขาบอกเขาเครียดแล้วไม่สบายใจกับข่าวที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มันเป็น เอ่อ เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะพี่หมากเขาคงไม่ได้เครียดอะไรมากขนาดนั้นหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่หมากพี่หมากก็คืออยู่ส่วนพี่หมากแล้วก็
แต่ตัวเราเห็นใจพี่เขาไหมคะเพราะโดนดึงเข้ามาเอี่ยวอย่างนี้
อืม <chuckles> มันก็ ก็ เราห้ามความคิดของใครไม่ได้อะค่ะ
มีผู้ใหญ่ทางช่องช่วยเป็นกาวใจให้
แปลว่าอะไรอะ
ผู้ใหญ่ช่วยเป็นแบบว่าช่วยให้คืนดีกัน
มาช่วยแบบว่าช่วยเคลียร์ไกลเกลี่ยเออ
ไม่อะค่ะเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ
อืมแต่เราก็ดู happy ดีดูไม่ค่อยแบบเศร้าเลยเนาะเออ
ไม่ค่อย hurt อะไรอย่างงี้
ก็มันก็แค่ถอยออกมาเฉยๆแล้วก็เราก็ตั้งใจทำงานของเราอะค่ะตอนนี้คือตั้งใจทำงานกับเรียนอย่างเดียวอือฮึ
อืม
มีสิทธิ์จะใส่เกียร์ถอยหลังไปกลับไปคบกันเหมือนเดิมไหมครับพี่
ไม่รู้จริงๆค่ะขึ้นอยู่กับอนาคตไม่รู้อะไรสักอย่างเลยค่ะ
หลายคนยังงงกับสาเหตุที่เลิกกับพี่เจเสือห่าง
ไม่ยังไม่เลิก
เยี่ยม
ห่างห่าง
ห่างกับ
อ่า
ห่างห่าง
พี่เจษอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะก็ ก็ หนูก็งงเหมือนกัน
อันนี้
แสดง
ไม่ใช่ฝ่ายเราใช่ไหมคะที่มาถอยห่าง
<laughs> ไม่แม่ ไม่ก็คือเราคุยกันทั้งคู่อะค่ะ แล้วก็ตกลงโอเคห่างจบ
แสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรบั่นทอนในใจกันแน่
มันคือเรื่องของเวลาที่มันไม่ค่อยได้มี แล้วก็ต่างคนต่างความคิดอยู่ๆมันก็เปลี่ยน
ๆอืมอืม
คือ ถ้าใช่ก็คือใช่แต่ถ้าเดินต่อไปด้วยกันมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะพี่หมากเรื่องเก่าๆของเราใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืมไม่เรื่องอืม
อืม